ทำไมลงช้าจังขอกระดาษสวนไปเลยจ้ะถ้าอยากให้ลงไวซื้อมาสิคะเน็ตวันละ1,000 บาทโทรศัพท์เครื่องใหม่มาด้วยค่ะอยากชัดนะคะเครื่องละ60,000มาผ่านอะไรฉันวันนี้นะมาขนาดแล้วก็จะมีคนหนึ่งมาถามว่า เสื้อแดงแหละใครวะ ไม่หักไหม
อ๋ออันแม่ฮักบุรีรัมย์นะ
เออไม่หักมาไหมวันนี้เสื้อแดงใครทำไมต้องมานั่งเอ้า ถ้าเขาไม่ไว้ใจจริงๆถ้าเขาไม่ดูใจจริงๆเขาไม่เข้ามานั่งเขามาหาลูกเอาเป็นเจ้าใครจะให้เขามาหาลูกเจ้าของง่ายๆ
เออ เราก็เชื่อ
ถ้าเขาไว้ใจ
คือซ้ำนี่
ใจกัน
กันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่รู้สึกเขาจะว่าเขามาหาลูกหือ
ไม่มีดอกจ้า
ว่าเพิ่นก็
บ่ต้องขึ้นหยัง
เปิดแล้วมันกึกกึก
พัดลมมันข้อหัก
ก็หัก เปิดแล้วมันเงื้อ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 ไปนี่ โอ้โมเมียนมันอันนั้น มันตำขอบปิดแล้วก็ดันกันไหม โอ้ยคอหัก
ไม่นั่นไงคอมันหัก
สวัสดีครับ
เห็นบอก
บ่ได้มันมาอยู่
เอาเครื่องในตัวมาเปิดสกอน
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
เนียนบอ
แล้วมันงุ้มไงแล้วมันงุ้มแล้วทีเนี้ย
ไปทัวร์สิ
มันงุ้มไงมันงุ้ม
บ่รู้ รู้แต่ว่า
แล้วมันกดอันนี้ไว้มันบ่ไปมันก็ดัน
ถ้า
พลังพลังนะ นี่ไหมอันนี้มันติดขอบ
มันไปค้ำไง
เนี่ยมันติดขอบมัน
ร้อยละร้อยถ้าเขาไม่ไว้ใจกันจริงๆ
ทำในวันนี้
เดี๋ยว
เขาบ่ให้
เขามาล็อก
มันก็ข้อหักแกะกุ้ง
มันล็อกมัน
มันอยู่ในหู
ไม่บ่เนี่ยมันคำแล้วหนักหายที่ทำ มันค้ำแล้วพอน็อตมันหักไปแล้ว
แปม
เอาไหน
แปม
เอายังถึงมือ
บ่ได้สวย
เป็นหยังคือมาตั้งไลฟ์อยู่นี่เป็นหยังคือบ่ไปไลฟ์อยู่พู้น
โอ้เจมันคุมคักแล้วล่ะ
บ่เห็นจ้างเม็ดเสือปิดบ่ผมปิดเบิดไป มันน้อยไหม ซื้อใหม่เลย
พัดลมมัน
ซื้อใหม่เลยบ่ได้ซื้อให้ใหม่ซื้อให้ใหม่เลย
มันแตกผมก็ไม่ได้หรอก
คอมันหักมันเปิดไม่ได้ไง
มันจะติดกาว มันว่านั่นน่ะ
มันไม่มีน็อตใช่ไหม มันบ่มีน็อต
เอาไข่ควงไว้
เจ๊กุ้ง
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 ไขควงบ้านใดมันสิย่างมาบ่มีหยัง
ไปเอาให้นี้
เออเธอสิไปหาอยู่ใจใดคะไขควง
คักเกือบเจ๊กุ้งเนาะ
อ๋อ 134K
อะไร 130อะไร130
โอ้ 134K หมดตัวนี้ เงินไง 134K
นั่งไหนเนี่ยนั่งนั่งนั่งช่วงแรกนั่งนั่งไหน
ของที่กุ้งโอ้รถไทยเราก็แล้วแต่อารมณ์ลง ถ่ายอยู่แต่กูแล้วแต่ลง
แล้วแต่ ดูทันก็ทันดูไม่ทันก็ช่าง บ่ได้แคร์บ่ได้ง้อปานนั้นแหมอยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็ unfollow หนีเลยจ้า
ด่ามากูด่ากลับไม่
โอ้เมื่อวานก็ด่าเด้บ่เห็นบ่ สิมาอันปัญหาเรื่องแม่ฮักแม่ฮักเสื้อแดงเรานะใส่ให้ซะ
ผู้หญิงเสื้อแดงนั่นใครดี
เออ ก็จะบอกว่าก็แม่ฮักเขา เออ แล้วถามเราละร้อยโคตรพ่อโคตรแม่นี่คันเขาบ่ไว้ใจเขาบ่หาใกล้ให้ลูกซ้ำ
บ่ได้มานั่งอยู่นี่หรอก
โอ้ย
แต่เราไปบ้านเพิ่นกันยังป้าวันทำไมไม่ไปนอนกับน้องทำไมปล่อยแม่ฮักนอนเอาแต่เขาบ่ไว้ใจเขาบ่คิดว่าเป็นลูกเป็นอิหยังหรอกเขาสิได้มานอน
เอาง่ายๆว่าง่ายๆเนี่ยคันเต้าอะเป็นพ่อเป็นแม่คนนี่คนทางอื่นเขามานี่คันว่าบ่ไว้ใจจะกล้าใกล้ลูกเจ้าบ่เจ้าก็บ่หาได้คือซ้ำนี่บ่ต้องคิดหยังหลายนี่
พวก
ยังบ่อ๋ออยู่ก็ยังบ่เก็ตอยู่หั่นน่ะจังซี่ว่าแนวใด
เขาพวกโลกสวยเนาะพวกเราเนาะ
โอ้ยสวยบ่หรอกคนสวยคนสวยขึ้น
ปวดนะ
เจ้าโอ้เจ้าคนสวยขึ้นตัวเมื่อวานนี่กดไลค์คนไป2,900อุ่นดอกวันนี้
หาเขียนน้ำดราม่า
เออเอาด่าเขาด่าแล้วค่ะ
ทางกูถนัดก็
มึงด่าสวน <laughs> บ่ได้สนใจนำกัน
เคยควงมานี้นี่
เอามื้อนี้ก็มีตัวขายความบ่ได้เกี่ยวกับข่อยแล้วล่ะ
เร็ว
แต่เกี่ยวนี้เจ๊กุ้ง
เอาไหน
กระเป๋าเครื่องมือขอยอยู่สาแก้วซื้อหรอก
ก็แล้วแต่อยู่สาแก้วก็สาแก้วไปสิ
เร็วอะไรมันมีได้ไขควงหน่อยอยู่ในรถ
นี่ก็มีไขควงเล็ก
ไม่อันนี้ได้ก็ได้
เล็กมันมีแต่เล็ก
เร็วมันไม่ได้หักหรอก
ไอ้มีตะเล็บนี่มันบอกจิ้มได้
เจ๊กุ้ง
อย่าถามหา
ไม่จะดู
ร้อยกว่าอันมีตะเล็บซื้อให้ผัวผัวก็เอาไปถิ่มมันศูนย์ง่าย
นะ
สวัสดีครับเสีย
เดี๋ยวเอาอันนี้มัน
พี่จ่ายเงินสด2,000ป่ะ
บ่
เอาผู้ใดมีคุ้มยิงบ่ได้สด
ไม่หน่อย
แล้วคิดว่าจะมีไหม
นี่นะ
สอบบ่มีผู้ใดยิงโอ้ย
เบิ่งก็เบิ่งไป มีเงินสดไหม2,000กุ้ง
รับก่อนผมมีจะไหน
ปวดกรอบๆเลย
กรอบๆเลย กรอบๆเลยเราอะมีใครต้องการอีกไหมคะ มีใครต้องการอะไรอีกไหมคะ นั่นเด็กกระสอบเลยเหรอ
แล้วมีตะเล็บ
เออ เก่งนี่ว่า
มันไม่ใช่มันเราต้องมองดูตัวน็อต
เก่งจังเลย เอามาให้มึง
หมดแล้วบอก
เอามาให้มึง
แต่ว่าอันเดว่าเดอัน
เอาเมื่อวานบ่ได้อันนั้นไม่เขาจะ
บออันผู้อื่นเอาไปเบิดก่อน
<laughs> เดี๋ยวลงมาให้ไหมมันมีเหลือแพ็คหนึ่งไทยพาณิชย์ค่ะ 5312570818นางสาวเพชรดาจำรักษาค่ะ
นางสาวด้วย
สาวด้วยนะ
บัญชีเมียเหรอ
ในพนิษฐ์นี่ก่อน
531
531
257
257
0848 เพชรชลัดดาจำรักษา
ป๊าดตัวขาวค่ะ
โอเคไปแล้ว
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
กันได้เชิญใหม่ว่าสถานการณ์ชีวิต
เอาล่ะอยากขอบคุณนะคะนำพอนนท์ลาก็อยากขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเจอ หลับบ่มีเพลง กินตำบักหุ่งไหม
ระวังระวัง
ได้ครับ
แต่ว่าอยู่นี่แหละไม่ต้องออกไปนะ เราออกไป
ใช่เราจะออกไป
<laughs>
เราก็ว่าอยู่เราจะซื้อยังไงถ้าไม่ให้เราไป
ไม่เรานะออกไปแต่บอกให้น้องอยู่นี่ไงความหมายนะ
ไม่ใช่ต้องเป็นแบบ
เอ๊ะ
เมื่อวานก่อนเก็บอันนี้ละกันสั่นได้อันหนึ่ง อยู่โต๊ะหัวหน้า
ลาย
เมื่อก่อนก็เก็บได้อันหนึ่ง
ลายสิ ลายลายลาย
นี่แบบนี้มันแพงอยู่เด้
ลาย
อยู่ 3,000 กว่า
ลายลายสิให้พ่อโจออกกล้องให้ใหม่เดะนี่ บ่ได้เดะถ่ายโทรศัพท์
ก็ไม่รู้ค่ะก็แล้วแต่ขอบคุณ FC นะคะที่ซื้อ iPhone ให้นะคะ60,000ค่ะแล้วก็ค่าเน็ตนะคะเดือนละ 1,000 บาทนะคะ
อันนี้ iPhone 12เด้อค่ะ ผู้ใดเห็นรูปจากกล้องพี่หมอนอิงเป็นจั่งใดก็สามารถโดเนตเข้ามาได้ว่า เออ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ซะลูกจั่งซี้ ก็โอนมา 512 249 6203 กสิกรไทยนะคะ ศิริวิภา แทบศรีนะคะ ก็ช่วยกันผู้ละ5 บาท 10 บาท สิได้อยู่ดอก เนาะ มันอาจสิได้
คนละบาท
ได้มันต้องได้สิ
ฮอดอยู่ ซี้นะ ออกกันออกกัน
ให้ฉันบอกอย่าบอก ให้ฉันบอกอย่าบอกฉันว่าเมื่อวานนี้นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เพชรจากสหรัฐนะคะโอนมาให้50,000เมื่อคืนเนี่ยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออ สะอ่อน
เอ้าก็บอกแล้วว่าโทรศัพท์ข่อยบริษัทเขาโอนมาอีหลี
คือหมุนติวติวจั่งซี้เน็ตประเทศใดใช้ได้จ้ามื้อนี้
ดีแตช
โอ้ยเอก็ชัดแจ๋วเลยจ้ะ
เมื่อวานบอกสิล่ะเขาโอนมาให้50,000ตี 3
หางแง่ก็หมดแล้วหางว่าก็หมดแล้วมันเหลือแต่ FP แล้วบัดนี้
เออันนี้ได้อยู่ พี่มอนจะใช้เอ็มไหนล่ะ
โอนมา 50,000
บ่ได้นอนแม่นบ่ตื่นแล้วแม่นบ่ตอนตี
มีทั้งสองหั่นล่ะตอน
3
ตื่นแล้ว คือสิหนีนอนคือช่วงนี้3 ทุ่มฮอดที่เที่ยงคืนตี 1คือช่วงนอนช่วงพักผ่อนคือบ่อยๆหรือคือหลับเลยนั่นคือช่วงพักผ่อนแล้วหลังจากนั้นคือไม่ได้นอนยาวเลยนะจากตี 3มาฮอดจนฮอดงานฮอดอีกมื้อฮอดงานใหม่
ฮอดอีกมื้อใหม่
หางานใหม่นั่นคือเวลาเฮ็ดงาน
ป๊าล็อกเลย ล็อกไม่ต้องหมุนเลย
คันให้ฉันซ่อมก็ต้องมีค่าซ่อมนำค่าไขควงก็ซื้อมาบ่ได้ไปขอเขามาแหม
เบื่อ
ถ้าย่างไปไสย่างเซเว่นพี่คือยืมไขควงนะครับเขาสิให้ละมั้งขนาดถุง2 บาทคุมื้อนี้
เสียบครับ
อะไร เสียบปลั๊ก หักถิ่มซื่อๆเออ น่าเอาทำผัวดีวะ ซ่อมพัดลมก็เป็นด้วย
โหอยู่ดอกว่ามันแบบนี้
จริงนะอ้วนเตี้ยเฮี้ยดำเหรอใช่เลยล่ะ
คำชมใช่ไหม
เอา
อันนั้นคำ
ก็เอาพ่อใหญ่นนท์เอาพ่อใหญ่เอกกับพ่ออาชิตะใส่กันเป็นคนเดียวเนี่ยเอาเลยนะ
ไหว เรื่องอะไร
ไปเยี่ยมลิงสามมือเขาส่งมาแดง
นี่ไง อ้วน
มันไหลมาจากมือแล้ว
เตี้ย เฮียแล้วก็ดำอยู่นู่น อดีตไม่ใช่ว่าดีนะนี่ อดีตคือเหมือนกับตั๊กแตนเลยนะ ป้าป้าห้ามหมอนอิง หมอน พ่อโจทำไมขาวจัง
โจทำไมขาวจัง